จับต้องได้ใช่ไหมแค่แบบเจ็ดร้อยกว่าบาทอย่างเงี้ย แล้วราคากับสิ่งที่เราได้รับอ่ะในมุมมองผมอ่ะผมว่าเฮ้ยมันเกินราคานะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับก็สำหรับวันนี้รายการแกะกล่องเล่นครับเราก็มาถ่ายทำนอกสถานที่ครับโดยวันนี้เราไม่ได้มาแกะคนเดียวนะครับเรามีแขกรับเชิญด้วยสวัสดีครับเดี๋ยวให้น้องแนะนำตัวดีกว่าเป็นแขกรับเชิญของ อี พี นี้โอเคเดี๋ยวให้น้องเติ้ลแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีครับ ชื่อปีเตอร์นะฮะ
รู้จักกับเพจพาของเล่นไปเที่ยวไง
เอ่อเห็นไอเนี่ยเพจ
Gaming อนิเมะ
เคมีฮะโพสแชร์โพสต์เกี่ยวกับว่าแบบมี ad ขายของแฝดห้าครับ
อ่าฮะ
ตอนนั้นผมสนใจของในแฝดห้าก็เลยลองทัก add ดูครับ
อืมก็เลยเป็นที่มาได้รู้จักกันอันนี้เราเริ่มดูแฝดห้าแล้วก็ทำไมถึงชอบตัวละครโยซึบะ
จริงผมก็ชอบตั้งแต่ตอนซีซั่นแรกเลยอะแบบตอนที่แปดตอนที่แบบว่า
อ่าฮะ โอ้ยจำตอนได้ด้วย
เออผมกำลังนึกอยู่เราอธิบายไงคือมันเป็นตอนที่แบบว่าเออยุทธบาทต้องโกหกอิซึกิกับนิโนะอะว่าแบบว่าที่แบบว่าโคทาโร่ป่วยใช่ไหมฮะ
อ๋อ อ่า
เออแล้วก็เป็นจังหวะที่แบบเหมือนแบบโคทาโร่นอนหนุนตักอยู่อะฮะแล้วน้องก็แบบบอกว่าทำไมถึงอยู่ข้างโคทาโร่อะไรเงี้ยเขาบอกว่าเพราะชอบไงก่อนที่น้องจะบอกโกหกอะคือผมชอบแต่ตรงนั้นเลยอะ
อ่า อืม อ่า อ่า
なんで私が上杉さんの味方してるかわかりますか？好きだから。嘘。やーい、引っかかりましたね。
คือผมรู้สึก
อืมฉากนั้นที่คุณฮาโร่หนุนตักอีกนะ
ใช่ฮะ
เออ
คือผมรู้สึกได้เลยว่าจังหวะนั้นอะน้องไม่บอกชอบจริงๆแน่นอนอะ
มาจากใจเลย
คือมาจากใจจริงๆอะแต่แต่ก็แอบเนียนนะว่าแบบว่าโดนหลอกอะไรเงี้ย
เออน่ารักเนี่ยนี่คุณผู้ชมเรามาดูว่าน้องอ่ะเป็นเมนโยซึบะขนาดไหนนี่ดูจากเสื้อ
ฮ่าฮะ
อันนี้เป็นเสื้อน้องโยซึบะนะครับ limited จากดองกี้เลยแอดก็เป็นคนเอามาจากญี่ปุ่นนี่ โอเคแล้วก็สำหรับโยซึบะลายนี้นะครับก็จะเป็นลาย Aqua Float Girl ก็คือเป็นชุดที่ตัวน้องเนี่ยเขาจะใส่ชุดว่ายน้ำซึ่งจะบอกว่าตอนนี้เป็นชุดที่ยอดฮิตเลยเพราะว่าเป็นอยู่ในช่วงภาคพิเศษ ก็คือจะเป็นช่วงเนื้อเรื่องช่วงนี้พอดี อย่างที่เพื่อนๆทราบกันก็คือภาค The Movie อ่ะจะเห็นว่าเขาอ่ะตัดเนื้อเรื่องฉากสวนสนุกชุดว่ายน้ำเนี่ยออกไปเยอะซึ่งแฟนๆอ่ะบอกเลยว่าเสียดายเพราะว่าเราอ่ะชอบฉากเนี้ยตั้งแต่ในมังงะแล้วเราอยากแบบดูฉากนี้นานๆแล้วก็ปรากฏว่าเฮ้ยเขาเอามาทำให้เราใหม่จริงๆตอนนั้นเราคุยกันในเฟซอ่ะเราคุยกันเหมือนประมาณว่าตอนนั้นเขายังไม่ประกาศนะว่าทำซีซั่นต่อ
อืม
แต่น้องก็ยังยังพูดประมาณว่าอยากดูต่อหรือว่าพี่วินถ้าเกิดเขาแบบไม่ทำต่อแล้วแล้วเราจะได้สะสมต่อไหม
ให้มีสินค้าอยู่กับเราไปนาน
เอออยากให้น้องอยู่กับเรา <laughs> ไปนานๆเหมือนประมาณว่าเพิ่งคุยกันแบบเนี้ยไม่ถึงเดือนแต่จากนั้นเขาก็ประกาศว่าจะมีแบบซีซั่นต่อไปแล้วดันเป็นเนื้อเรื่องแบบช่วงนี้พอดีด้วยเนี่ยสินค้า Aqua Float กำลังช่วงออกพอดีโอเคครับก็สำหรับ อี พี นี้ครับถ้าท่านใดที่ดู อี พี ก่อนๆเนี่ยจะเห็นเลยว่างานเนี้ยเป็นงานที่ถ้าพี่อยากจะบอกว่าดีเกินราคาก็ได้อันเนี้ยน้องเขาก็แกะมาแล้วสาม สามคนก่อนหน้านี้มีใครบ้างครับ
ๆก็ก็เรียงคนมาเลยฮะอิจิกะนิโนมิคุนั่นแหละฮะ
เออใช่แต่ว่าน้องเป็นเมนโยซึบะเรียกได้ว่าน้องเนี่ยรอวันนี้เลย เป็นยศสึบะที่เป็นกล่องลายนี้มา งั้นเดี๋ยวเราก็มาเริ่มแกะกล่องกันเลยดีกว่า ก็เดี๋ยววันนี้ผมให้แขกรับเชิญนะครับ เป็นคนแกะ แล้วผมจะนั่งดูน้องแกะ เออแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาวิเคราะห์วิจารณ์หลังจากที่แกะไงบ้างน่ารักขนาดไหนไป
No.
เราถามความรู้สึกแขกรับเชิญที่เป็นเมนยศสึบะนิดนึงนะครับว่าหลังจากแกะมาแล้วเนี่ยเป็นไงบ้างรู้สึกยังไงบ้างกับยศสึบะเซตนี้
จริงก็สวยงามฮะคือด้วยราคาที่แบบว่าสามารถจับต้องได้อะ
นะฮะ นะฮะ
เพราะว่าเขาปั้นหน้ามาสวย
อืม
แบบรายละเอียด detail ต่างๆก็สวยงามดีฮะผมว่าก็น่าเป็นอีกเซตหนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็น่าสั่งซื้อมากๆเลยนะครับ
ถ้าสมมติว่าสั่งซื้อเนี่ยควรจะสั่งซื้อที่ไหนดี
ตรงๆเลยเหรอครับ
ใช่เราพูดพาของเล่นไปเที่ยวพร้อมกันพาของเล่นไปเที่ยว
พาของเล่นไปเที่ยว คัดคัดเอาใหม่ครับ ไม่เอา
ตัด
เอาเลย
พี่ห้าเดอะซีน
<laughs> อย่าหนึ่งสอง
พาของเล่นไปเที่ยว
พาของเล่นไป
สำหรับแอดนะรู้สึกว่าชุดเนี้ยมันมีความน่ารักหลายอย่าง อย่างที่เมื่อกี้น้องบอกว่ามันเป็นราคาที่จับต้องได้ใช่ไหมแค่แบบเจ็ดร้อยกว่าบาทอย่างเงี้ย แล้วราคากับสิ่งที่เราได้รับอ่ะในมุมมองผมอ่ะผมว่าเฮ้ยมันเกินราคานะก็ดูดิแกะออกมาเห็นไหมเนี่ยสามชิ้นเลยอ่ะมีทั้งแบบฐานฐานแบบธรรมชาติด้วยเพราะว่าน้องเนี่ยเป็นลายแบบว่ายน้ำใช่ไหมก็ฐานก็ต้องเป็นเนี่ยเป็นน้ำแล้วห่วงยางเนี่ยผมก็ชอบตรงที่ว่ามันมีชื่อของน้องติดไปด้วย มันก็เหมือนเป็นกิมมิคอย่างหนึ่งเพราะว่าเราจะเห็นเลยว่าอย่างงานกล่องอันเนี้ยหลาย ๆ งานอ่ะฐานเขาจะแบบไม่ค่อยไม่ค่อยใส่ใจเท่าไหร่บางทีก็ทำแบบฐานแบบดำทึบๆธรรมดาบางทีก็ทำฐานแค่แบบสีขาวแต่เนี่ยถือว่าทำออกมาได้ดีมากมานั้นแล้วก็ยิ่งเป็นช่วงที่ The Movie เนี่ยกำลังจะเข้าด้วยซึ่งน้องเนี่ยใส่ในธีมเซตนี้พอดีเลย นะโอเค <laughs> กล่องจะปลิวนะครับก็สำหรับการถ่ายทำนอกสถานที่นะครับก็ยังไงต้องขอบคุณน้องเติ้ลอีกทีหนึ่งก็วันนี้เราก็มีมอบของที่ระทึกไว้ด้วย
มาเลยครับ
ระลึก <laughs> ในการเดินกันครั้งนี้นะครับเอามาให้คุณผู้ชมดูเลยดีกว่านี่อันนี้เป็นโปสเตอร์โปสเตอร์ใสน้องโยซึบะนะครับในชุดกะลาสีแล้วก็อันนึงนี่ อันนี้อาจจะเป็นดูเป็นของที่ไม่มีราคาอะไรนะแต่ว่าแอดเนี่ยไปเอามาจากที่ญี่ปุ่นเลยก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆใบปลิวแต่ว่าลายสวยดี กับภาพโปรโมทเกมเจ้าสาวแฝดห้าก็ยังมีนี่ แฟ้มสวยๆของน้องยศสิบะนะครับก็เตรียมไว้ให้แขกรับเชิญเลย ทำส่งมอบกันนิดนึง โอเค ลาไปประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวยังไงให้น้องเติ้ลนะครับพูดฝากช่องของเรานิดนึงแล้วกัน
ฝาก Channel YouTube Toysgotravel แล้วก็เพจ Facebook พาของเล่นไปเที่ยวของแอดบินด้วยนะครับ
ได้ขอบคุณครับแล้วเดี๋ยวยังไงถ้ามีโอกาสหน้านะครับถ้ามีโอกาสจริงๆถ้าสมมติว่าน้องเขาไม่หนีผมไปไหน
ครับ
<laughs> นะครับก็เดี๋ยวถ้าเป็นงานยศสุบะเดี๋ยวเราอาจจะแบบเนี่ยมีการนัดกันแกะนอกสถานที่กันอีกนะครับเพื่อความบันเทิงรื่นเริงนะครับแกะคนเดียวไม่มัน
ครับ ไม่ต้องห่วงครับผมมาแค่คลิปนี้คลิปเดียวครับไม่อยู่แล้ว <laughs> ยอยอเลย
พบกันใหม่ใน อี พี หน้าครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
กี่วัน เออถ้าเราไปประมาณ เจ็ดวันอย่างเงี้ย เจ็ดวันแล้วก็ช้อปปิ้งแบบ ไม่ไม่เปลืองแบบพี่มากอย่างเงี้ย พี่ว่าประมาณห้าหกหมื่นก็ก็อยู่ เออรู้สึกว่าเลยว่าเฮ้ยไม่ได้อะฉันต้องมี
จะต้องมีอ่ะ
ตัวละครเรื่องนี้อยู่ในมือ
ครับนี่มันตรงตัวเองที่สุดแล้วอ่ะ
เพราะว่าการมีแบบ figure อยู่ในมือมันเหมือนแบบเอายิ่งเราดูอนิเมะใช่ไหมมันเหมือนแบบเฮ้ยเราได้ออกมาจากทีวีเลยอะไรเงี้ย